สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้ เมนูอิหยังน้อ นางอิ๋มกะคิดบ่ออกนะคะ ว่าจะเฮ็ดหยังให้ครอบครัวกิน กะเลยไปพ้อกุ้งอยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอากุ้งมาผัดใส่ไข่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ก็มีป่นปลาข่อค่ะ ป่นปลาข่อพันปีนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีลวกผักข้างบ้านค่ะ ผักคะน้าเม็กซิโก บางคนเพิ่นเอิ้นผักผงชูรสนะคะ แล้วก็มีดอกข่าค่ะ แล้วก็ข่าต้นหนึ่ง <laughs> ข่าแพะกินหมดนะคะ ปีนี้อึดข่ากินนะคะ คนก็ขี้คร้านเพียรแหน่ ก็เลยมีแค่นี้ล่ะค่ะ มีบักหุ่งสุกค่ะ ลาไว้ล้างปาก เอา บักเขือคืนกับบักหุ่งสุกอยู่คนละฝั่งจ้ะ นี่อาหารแลงวันนี้นะคะ จะกินเพื่อทุกคนเลยนะคะ อุ้ย ลืมผักตูบหมูบ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ถ่ากินรอบใหม่ <laughs> ลืมเก็บผักตูบหมูบจ้ะ นี่ จ้า รอครอบครัวจ้า ครอบครัวอบอุ่นนะคะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ะ เดี๋ยวจะกินเพื่อทุกคนเลยนะคะ